สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวรโรกาสให้คณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหมอ่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าถูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่เวลา13นาฬิกา53นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชสถานพระบรมราชวโรกาศให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน34คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชอง์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566แล้วนั้นบัดนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงส่งพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีจำนวน34คนสคนข้าทเจ้าาทธเจ้านายเสิรรีนขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าขอถวยสัตย์ปฏิญาว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ถ้าพระดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตจริตและจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจากรักษาไว้และปฏิบัติตามทั้งรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ข้าพเจ้ามีความยินด,ดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มาสวายสัตว์ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รู้จักกันเพราะ หลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จักแต่ได้รู้จักกันและแสดงความยินดีที่มีศรัทธาเข้ามาบริหารประเทศก็ <c oughs> ขอถือโอกาสให้พรให้มีกำลังใจกำลังกายและปัญญาที่จะ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสุขและเพื่อประโยชน์เป็นส่วนรวมต่อประเทศชาติและประชาชนพระเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจดีทุกคนมีศรัทธาทุกคนก็ขอให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่